สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ มา ริมคลองค่ะ ริมคลองชลประทานนะคะ มาเก็บ มาเก็บดอกแคที่บ้านนี้เขาปลูกดาวเรือง ที่เคยมาถ่ายทำนะคะ นี่ค่ะมาเก็บดอกแคนะคะ สายคันคลอง มาเก็บดอกแคค่ะไปกินกันหน้าฝนโอ้โห นี่ค่ะ ดอกแค อบตเขามาตัดหญ้าเหรอ
มาตัดมาข้างหน้า
หืม
ตัดข้างหน้าสองที ข้างหน้าตัดข้างล่างเลย ที่ผู้ใหญ่แก้วก็ตัด
ฝนตกมาเมื่อเช้ามืดนะคะฝนตกมาอย่างหนักเลยค่ะเลยรีบมาเก็บดอกแคนะคะดอกแคในยามเช้านะคะ
ตุ้มๆเลยแกงส้มอร่อย
ตุมๆอร่อยใช่ดอกดอกตุม
ตุ้มๆเลยแกงส้ม
ๆ
มีน้ำตุ้มๆเลยแกงส้มอร่อย
ได้ไอ้เนี่ยยอดด้วย แยก
มันเหมือนถั่ว
ใช่
มันเหมือนถั่ว
แยกดอกกับยอดได้ไหมล่ะ ยอดเนี่ยเราเด็ดเดี๋ยวมันก็แตก
อืมตรงนู้นสูงจังเลย
โอ้นี่มันรอยเด็ดไปแล้ว
เก็บง่ายๆก่อนชายก่อน
เออ ใช่ใช่เอาใช่ใช่
คนเก็บ
ตรงนี้จะต่ำนะนะคลองในน้ำจะมีมีน้ำนะคะ
เยอะเลย ง่าย
แถวนี้ก็ส่วนมากจะเกษตรกร
แล้วคนนั้นเก็บเกลี้ยงเลยเก็บไปขาย
อืมให้เขาไปเถอะ ให้เขาเก็บไปมั่ง เก็บไปขาย ปลูกเป็นแนวแถวแถวบ้านพี่พิมพ์ปลูกแล้วไม่เป็น
เอายอดไหม
เอาสิ แยกยอดไป
มีต้น
ใส่ถุง
แยกยังไงเราเดี๋ยวไม่แยกเอาทีหลัง เนี่ยต้นนี้เนี่ย พัน
ตรงนี้ทางเข้าอนามัยนะคะแยกซอย
แยกทีหลัง
นี่ ทางไปอนามัยนะคะ ตรงนี้ทางไปตลาดค่ะ อีกครึ่งทางนะคะจะถึงตลาด นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีน้ำหน่อยแต่ตรงเขตบ้านพี่พิมพ์น้ำมันจะแห้ง น้ำมันจะแห้งนะคะ ก็ฝั่งฝั่งตรงข้ามคลองนี่ก็จะมีบ้านเรือนออกมาอยู่กันเต็มแล้วค่ะเมื่อก่อนจะไม่มีนะคะ บ้านเรือนก็จะขยายออกมาค่ะ จากสายในนะคะสายในก็มาริมริมถนนนี้ก็เยอะแล้ว สุดบ้านพี่พิมพ์นะคะ แล้วก็ข้ามคลองนี่ก็จะเริ่มมีบ้านหนาแน่นแล้วค่ะ นี่ค่ะคลองชลประทานนะคะทุกท่าน คลองชลประทานหลังฝนตกนะคะเมื่อคืนเช้ามืด ตกอย่างหนักเลยค่ะเช้ามืดตกตกอย่างหนักเลยค่ะ นี้ก็ยังขมุกขมัวก็อาจจะมีฝนลงมาอีกนะคะ ทุกท่าน อาจจะมีฝนลงมาอีก อีกรอบหนึ่งนะคะ ในยามสายๆ ยามสายๆ ปล่อยให้เพื่อนรุ่นน้องค่ะ เก็บอยู่ มัวๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตลอดแนวอะแถวนี้ตลอดแนวนะคะ แต่บ้านพี่พิมพ์นั่น ปลูกเขาปลูกแล้วมันไม่เป็นนะคะ มันไม่เป็นหรือว่ายังไงไม่รู้มาเป็นอยู่แถวเขต เขาเรียกว่าเขตบ้านมอนค่ะ นี่ค่ะดอก
อยู่
ต้องเอายอดลงซะเนี่ย มันจะได้ไม่สูงเนาะ
พวกเก็บขายที่จะเก็บเองสันดาน เก็บมามาเก็บขาย
นี่ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวจะด่าให้
ได้หน่อยเดียว อย่าไปด่า อย่าไปด่า
ไม่มาเก็บขายไง
เออ
แล้วมันถก
เอาไว้เก็บ ถกไม่ปณีปลาใส
ถกไปนี่
ทิวทัศน์ชนบทนะคะ ก่อนจะถึง ก่อนจะถึงเมืองนะคะ เลยบ้านพี่พิมพ์มาก็มาหาน้องเขาให้ช่วยเก็บ ก็เอาดอกแคเนี่ยไปฝากน้องเขาอีกทีนะคะ แล้วก็แบ่งไว้กินด้วยค่ะ อันนี้ฝรั่งเหรอ ใครเอาฝรั่งมาปลูกไว้ล่ะ
เขาปลูกอบตปลูก
อืม
เนี่ยเขาไอเนี่ย เลื้อย
ก็ได้เก็บกินไปนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะขอลงแต่เพียงเท่านี้